สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ องค์ดำ โสฬส เปิดตัวมเหสีทั้งแปด รักกันดุจพี่น้องไม่เคยทะเลาะกัน หนุ่มๆถึงกับอิจฉาบอลเชิญยิ้ม พาเปิดใจองค์ดำ โสฬส อาจารย์สักยันต์ชื่อดัง พร้อมเปิดตัวมเหสีทั้งแปด รักกันดุจพี่น้อง เรียกว่านาทีนี้ผู้ชายหลายคนต้องอิจฉาเขาอย่างแน่นอนสำหรับ องค์ดำ โสฬส อาจารย์สักยันต์ชื่อดังที่มาเปิดใจในรายการครั้งแรก ชำแหละโซเชียล ที่มีบอลเชิญยิ้มเป็นพิธีกรกับการเปิดตัวมเหสีทั้งแปด คนที่รักกันดุจพี่น้องไม่มีให้ต้องทะเลาะกัน แม้มีสามีคนเดียวกัน โดยทางองค์ดำ โสฬสได้แนะนำภรรยาคนแรกว่าชื่อสไปซ์มาจากศรีสะเกษเจอกันในงานแต่ง คนที่สองน้องแอลกำแพงแสน เจอที่ตลาดขายของ คนที่สามน้องแนนนครปฐมเจอกันที่โรงพยาบาลทำงานคอมพิวเตอร์ในโรงพยาบาล คนที่สี่น้องมะปรางสงขลาพบรักกันจาก ไอ จี คนที่ห้าน้องแพรรี่ร้อยเอ็ดเจอกันทางเฟซบุ๊ก คนที่หกน้องหมวยเจอกันใน ติ๊กต็อก ด้านบอลถึงกับลั่นชื่นชมภาคภูมิใจ เป็นผู้ชายที่ใช้โซเชียลได้เก่งและถูกทางมาก ก่อนจะแนะนำภรรยาคนที่เจ็ดน้องฟิล์มเจอที่วัด นางมาทำบุญไหว้พระกับแม่ที่องค์พระปฐมเจดีย์ คนสุดท้องไม่เหมือนคนสุดท้าย พูดไม่ได้ยอมรับเป็นคนเจ้าชู้ แต่ไม่ได้หลับหูหลับตาคำคำเอามาต้องเลือกบ้าง ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น คนที่แปดน้องไมค์เจอที่พัทยา ไปเที่ยวกับภรรยาสี่คน เขาไม่รู้ว่าขอเบอร์ไว้วันนั้น ผมนิสัยไม่ดี ผมไม่แนะนำไม่ดี ถามว่าเขาพูดยังไงให้ยอม ให้มีคนที่สองสามสี่ สไปซ์ภรรยาคนแรกกล่าวว่าเขาจะพูดตรงๆว่าพี่มีคนนี้อยู่ เราก็แค่ถามเขาว่าเขาโอเคกับเราไหม บอลออกปากชมผู้หญิงที่นั่งตรงนี้โคตรแมนเลย พร้อมบอกไปเมียตัวเองว่า ดู ไอยู ไม่สปอร์ต แถมลามไปถึงเมียเพื่อนๆ คุณแจง คุณแอลซี่ ดูเอาไว้ เมื่อถามเมียว่าทำใจยังไง สไปซ์กล่าวว่าเราแค่เป็นห่วงเขาเจอคนที่จริงใจหรือเปล่า มาหลอกหรือเปล่า แต่อย่างอื่นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก อยู่ด้วยความเข้าใจ เขามาก็ได้คุยชื่ออะไรอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่ ด้านน้องแอลภรรยาคนที่สองบอกว่า เขาถามว่าอยู่ได้ไหม ยอมรับสามีมีเสน่ห์ แพ้สายตาเวลาเขามอง น้องแนนยอมรับเข้ามาตอนแรกก็กลัว สวัสดีแนะนำตัว ยอมรับก่อนเข้ามามีอะไรกันก่อน รู้สึกเป็นผู้ชายอบอุ่นดูแลครอบครัวได้ดูแลเราได้ เติมเต็มให้เราเป็นคนที่ดีได้ ก่อนมีอะไรผมต้องถามก่อน ผมเน้นคู่ชีวิตไม่เน้นชีวิตคู่ เข้ามาต้องเป็นครอบครัวกันจริงๆ อายใครไหม เป็นเมียเราหลบซ่อนไม่ได้นะ พ่อแม่ต้องรับรู้ น้องมะปรางบอกว่าตอนแรกก็กลัว สังเกตเรียนรู้เขาอยู่กันยังไง โดยสามีเล่าว่าไปรับจากสงขลาไปกราบพ่อแม่ต้องไปขอมาก่อน ไปกราบทุกคน น้องแพรรี่กล่าวว่าไม่ได้ตั้งใจเลย หล่อนจะกลับบ้านอย่างเดียว เขามาหาเพื่อนที่ศาลายา ผมรับมาบ้านเลย เขาโทรหาเพื่อนตลอด แต่คำพูดการกระทำเขาทำให้มั่นใจตัวเขามาก ฝากชีวิตกับเขาได้ เพราะเราเป็นคนเกเรมาก ก่อนบอลกล่าวว่าดูคลิปนี้แล้วอย่าดราม่าโจมตี เขาอยู่กันได้อยู่กันน่ารักมาก อย่าไปเดือดร้อนแทนเขานะ เพื่อความบันเทิง น้องหมวยกล่าวว่าเข้ามาตอนแรกกลัวพี่เขาทุกคน เกรงใจ เคารพ มีอะไรก็ปรึกษา เหมือนอยู่กับพี่ตัวเองแท้ๆ สนุก ด้านน้องฟิล์มเผยว่า เขาถามพร้อมไหมจะไปเจอพี่ๆ พวกพี่ๆเขารู้แล้ว พี่ๆสองคนโทรมาว่าเราอยู่แบบครอบครัว ขณะที่น้องมายบอกว่าชอบการอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่น่าจะสนุก ถามว่ามีกฎไหม สามีสุดรักของเราภรรยาบอกว่า ผมไม่เคยห้ามเขามีแฟนใหม่ ถ้าวันหนึ่งคิดว่าผมไม่ดี แต่อย่าสวมเขา อย่าคุยกับใครหรือเล่นชู้เด็ดขาด ขอให้บอกเลิก ผมจะถามสามครั้ง คำตอบตรงกันคุณเลิกได้เลย ในบ้านไม่มีหน้ากากทุกคนเท่ากันหมด ยกเว้นสไปซ์จะสูงกว่าคืบหนึ่ง ส่วนใหญ่จะนอนเรียงกันตามลำดับไป บางทีเคาะทุกห้อง ไม่เปิดก็ไปนอนหน้าครู ไม่เคยนอนพร้อมกัน สองคนก็ไม่เคย น้องแนนเครียดเจอแรง ครอบครัวไม่ยอมรับ ตอนแรกเพื่อนเลิกคบ ผมขอไปเจอกงกับม้า ถ้าไม่ให้คบไม่ได้จริงๆ ไปกราบไปคุย แม่หมวยก็เหมือนกัน หมวยร้องไห้ สามถึงสี่ วันแม่ไม่ยอมคุย ขับรถไปหา ไปกราบท่าน คุยกับท่านก็ลองดู สุดท้ายก็แฮปปี้ คิดว่าผมมีเงิน ค่าท้องผมจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ แต่เงินเดือนไม่ต้องมาถามหาที่ผม ผมสอนให้ทำกินทุกคนขายครีม ขายของ ทุกคนมีหน้าที่ เพราะช่วงโควิดร้านหมาล่าและสักยันต์ผมทำไม่ได้ ไปฟังภรรยาทั้งแปดแต่ละคนพูดถึงสามีสุดรักในรายการชำแหละโซเชียล อี พี สี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ